สวัสดีคุณลูกค้า CARAWOOD ทุกๆท่านนะจ๊ะ วันนี้เราไม่ได้มา unbox แต่อย่างใดนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าใหม่จ้านั่นก็คือตัวนี้นั่นเองนะจ๊ะ ตัวนี้น้องก็จะเป็นโต๊ะชุดกาแฟนะจ๊ะ โต๊ะชุดคาเฟ่นะจ๊ะ เอาไว้สำหรับตกแต่งบ้านนะจ๊ะ ตกแต่งร้านกาแฟก็ได้นะจ๊ะ ก็คือน้องสำหรับนั่งทำงานนั่งดื่มกาแฟนั่งชิลนะจ๊ะ นี่เลยนะจ๊ะน้องก็จะมีลักษณะเป็นชุดวงกลมแบบนี้น่ารักมากๆเลยนะจ๊ะ ก็คือมินิมอลมินิใจมากๆเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นให้ตัวอย่างคนมานั่งนะจ๊ะ น้องก็จะคือพอดีมากๆ นั่งชิลนั่งทำงานคือเหมาะมากๆเลยนะจ๊ะสำหรับตกแต่งบ้านก็ได้นะจ๊ะตัวนี้เลิศๆเลยสำหรับน้องตัวนี้ทำมาจากไม้สัก 100%นะคะ ก็คือน้องจะมีขนาดสูงนะคะ 75เซนติเมตรแล้วก็เส้นผ่านศูนย์กลางของโต๊ะนะคะ ก็คือ 60เซนติเมตรส่วนของเก้าอี้นะคะ ก็คือสูง 50เซนติเมตรนะคะ แล้วก็เส้นผ่านศูนย์กลางของเก้าอี้ก็คือ 30เซนติเมตรนะคะ ค่ะทางร้านเรานะคะ ส่งของทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ ผ่านบริษัทขนส่งเอกชนนะคะ ก็จะส่งของประมาณ 2-3 วันคุณลูกค้าก็จะได้รับของแล้วนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าสำหรับลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้บนหน้าจอเลยนะจ๊ะ